Good morning Bangkok อีกรอบค่ะ <laughs> มา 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 สวัสดีซุมมันผัวบ่ฮัก ซุมกองแตก ซุม FC ตัวยงอีกรอบเด้อค่ะเด้อ จากดาวอังคารเนาะค่ะเนาะ อันเล่าต่อบ่ทันจบ <laughs> มา มา ผู้ใดอยากใส่ใจ <laughs> ไผอยากใส่ใจก็มาเด้อค่ะเด้อ มาฟังต่อเนาะค่ะเนาะ เล่าบ่ทันจบ มันบ่สุด มันบ่สุด <laughs> มันจุดปุดโพด อันขอเว้าต่อไปจากคลิปแรกเนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นแค่จำนวน 600,000 เนาะค่ะเนาะ สองผัวเมียขี้ต้มขี้ตั๋ว สองโตนี่เนาะค่ะเนาะ อีควายตู้บักควายตู้ อีขี้บาปกับบักขี้บาปเนาะค่ะเนาะ อีทรพีบักทรราชเนาะ จำนวนที่มันเอาจากคุณป้าไป 1.3 เนาะค่ะเนาะ 1.11 1.1 ขอโทษค่ะ 1 จุดเกือบแสนเนาะค่ะเนาะ 1 จุดเกือบแสนเนาะ 1 จุดเกือบแสนนะคะเนาะ อันบ่แม่น 10,000 เด้อ 1 ล้าน <laughs> 1 ล้านจุด อันเกือบแสนเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็สิรู้อยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับอันค่าเสียหายเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เกี่ยวกับค่าเสียหาย อันนี้เว้านิทานเด้อ เว้านิทาน บ่ได้เอ่ยชื่อไผ ในช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะ พอหลังจากเอาบ้านไปเนาะค่ะ เอาสุสานของมันไปขาย เพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็บ่รู้ คุณป้าเพิ่นก็บ่รู้ โอเค พวกมันก็ทำตัวปกติเนาะค่ะเนาะ ทุกคนคงสิจำได้ตอนที่มันมีอันคดีเนาะค่ะเนาะ มันมีคดีกับอันพี่หมอเฮาเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่หมอ จำนวนเงินนั่นก็ของคุณป้าเพิ่นเด้อค่ะเด้อ แล้วก็มีอีกของผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ สาวอันหนึ่ง ขอบ่เอ่ยอนุญาตถึงเพิ่น ทุกคนพอสิรู้นะคะเนาะ ก็คือระยะเวลาที่มันสแต็กหรูอยู่สบายแล้ว ที่ช่วงที่มันไปเอาอันลงไปเอารถเนาะค่ะเนาะ อีหมอน เงินที่มึงนั่งเครื่องบินไปน่ะ เงินคุณป้าเด้อ อีสันดานชั่ว อีเฒ่าฮะ อีเฒ่าชั่ว อีสันดาน อีบ่รู้จักบอกสอนลูกเต้านะ มึงมาด่าคนอื่นว่าพ่อแม่เขาบ่บอกบ่สอน อีสัตว์นะ พ่อกับแม่มึงอะล่ะบ่บอกบ่สอนนะ คันบอกคันสอนมึง มึงคงบ่มาหาต้มตั๋วเงินคนนะ กูสิบอกให้ ชั่วหยังก็สุดแล้วอยู่แต่มึงหั่นล่ะนะ เฮ็ดให้สังคมเดือดร้อน หลอกลวงเงินคนนะ แดกแล้วก็ขี้ออก ว่าซั่นว่า เนรคุณพ่อ เนรคุณแม่ อันแหกหอยให้ผู้ชายบ่ได้ฮอดค่าดอง อีสันดานชั่วนะ พ่อตายก็บ่ไป มีแต่มึงนั่นล่ะนะ มาบอกคนว่าออกมาจากหีหมา มีแม่เป็นหมา บ่แม่นแม่เจ้าของ แล้วก็แม่มึงเอามึงไปขาย อีสันดานชั่ว อีหมาตัวใดนะ แม่นสาบานมึงก็ตาย ตายถิ่มซื่อๆล่ะสูน่ะ อีตอแหล เว้าหยัง เว้าหยังก็จำบ่ได้นะ บ่มีผู้ใดเขาชั่วคือมึงดอก ออกมานั่งหาต้มหาตุ๋น เงินคนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนั้นนะ ออกมาอวดรวย ออกมาบอกคนว่าเงินบ่อึดบ่อยาก เสื้อผ้าซื้อให้ลูกแพงๆ พากันไปแดกข้าวร้านอาหาร ไปเช่ารีสอร์ท ไปเที่ยว ขี่เครื่องบินจั่งซั้นจั่งซี้ เอาเงินไปออกรถ สรุปแล้วต้มตุ๋นเขาเจ้ามาเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเงินหัวปอดมันดอก กะหังว่าอยู่เนาะค่ะเนาะ ยอดวิวส่ำนั้นมันด่าคน มันด่าคนหยาบคาย มันสิได้เงินได้ทองอยู่บ่ เฮาก็พากันสงสัยอยู่เนาะค่ะ บัดใดแท้แม่นไปต้มไปตั๋วเงินคนเฒ่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอ้ย พวกสันดานหมา เพิ่นอุตส่าห์ซอยนะ ชีวิตมึงถึงเป็นแบบนี้ไง แล้วกูบอกนะ ถึงมึงสิบ่มีเงินมีทองมาคืนเพิ่นนะ มึงก็สิได้ไปสแต็กข้าวนะ กูสิบอกให้ มึงสิได้ไปสแต็กข้าวแดงแกงร้อนอยู่พุ้นนะ อยู่ฟรีกินฟรีพุ้นนะ อีสันดานชั่ว มึงบ่ต้องมาท้าดอกว่าเขาเฮ็ดบ่เฮ็ด เขาเฮ็ดแน่นอน คนแบบมึงน่ะ เวรกรรมน่ะมันนำอยู่แล้ว แต่มันบ่ทันใจ มันบ่สะใจ มันต้องเอากฎหมายเข้าซอยนำ อีสัตว์นะ ซุมต้ม ซุมตั๋ว ซุมหลอกลวงคน ซุมขอทำนาบนหลังคนนะ ซุมเนรคุณ ซุมขายพ่อขายแม่แดก ขายครอบขายครัวแดกนะ อยู่หรูกินสบายที่ไหนได้ไปต้มไปตั๋วเงินหลังบ้านเพิ่นมา เฮ้ย พวกขี้โกง ประณามมันคักๆ โลดค่ะ เฮาบ่ต้องไปอาย เฮาบ่ต้องไปย้าน ถ้าเฮาเฮ็ดความยุติธรรม ถ้าเฮาเฮ็ดในสิ่งที่ถูกต้องนะคะเนาะ ซุมขี้โกง ซุมเป็นภัยสังคม สูนั่นล่ะภัยสังคมแท้นะ พวกกูน่ะมีหน้าที่ขยี้นะ บ่ต้องมาสนใจ มึงบ่ต้องมาทำเป็นฮักประเทศไทย ทำเป็นเว้าคนแบบมึงนะ อีสันดานมันตายเพราะปากนะ คนเฮาสิเป็นจั่งใดมันก็แล้วอยู่แต่ปาก มึงบ่ต้องมาเรียกร้องคะแนนความสงสารดอกค่ะ พวกกูบ่มี พวกกูมีแต่ตีนให้มึงค่ะ อีสัตว์นะ บ่ต้องมาทำเป็นฮักประเทศไทย บ่ต้องทำเป็นฮักลูกฮักเต้าดอก คันมึงฮักโตมึง มึงฮักลูกฮักครอบฮักครัวมึง มึงคงบ่ปากหมาไปหาด่าพ่อด่าแม่คน จนเฮ็ดแม่มึงคือกัน อีเฒ่าเด้อ แม่มึงรับรู้รับเห็นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นสูต้องรับผิดชอบไปด้วยกัน กับบักแมงดาขาเป๋ บักหน้าหีเด้อ บักสันดานชั่วนะ โดยที่เอาอีต่างดาวสถุนคนนี้มาทำมาหาแดก มาต้มมาตั๋วคน สูต้องใช้รับเวรรับกรรมต่อไป อันนี้แค่เริ่มต้นเด้อ กูสิบอกนะ เดี๋ยวกูมาจัดมึงชุดใหญ่